สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตโปรเน็ตที่น่าสนใจของซิมเติมเงิน True วนต่อนะครับ จะเป็นข้อมูลอัปเดตของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ โดยจะแบ่งโปรเป็น สอง ส่วนครับ ส่วนแรกจะเป็นโปรเน็ตไม่อั้นแบบไม่ลดสปีด หมายถึงคุณเลือกเป็นความเร็วไหนไว้ มันก็จะวิ่งที่ความเร็วประมาณนั้นไปเรื่อยจนครบรอบโปร ส่วนอีกแบบจะเป็นเน็ตไม่อั้นแต่ติดฝับหรือลดความเร็วนะครับ คือมันจะมีเน็ตให้คุณใช้งานได้จนครบรอบโปรก็จริง แต่มันจะจำกัดปริมาณของความเร็วหลักเอาไว้ พอคุณใช้ครบอ่ะเน็ตมันยังใช้ได้อยู่ แต่มันจะปรับลดความเร็วลงเป็นความเร็วของ เอฟ ยู พี ซึ่งถ้าคุณเอาความเร็วมาเทียบกับความเร็วของแพ็กเกจหลักเนี่ย มันก็จะช้ากว่าค่อนข้างเยอะ โอเค ตอนนี้คุณก็พอจะเข้าใจความต่างของเน็ตทั้งสองแบบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ไปดูที่รายละเอียดของแพ็กเกจแต่ละตัวก่อนเลยละกัน สำหรับโปรเน็ตแบบไม่อั้นไม่สปีดที่คุณยังสมัครได้อยู่ตอนนี้จะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็นโปรเน็ตความเร็ว สิบ เอ็ม บี พี เอส สามารถใช้งานได้ไม่อั้น ไม่จำกัดปริมาณการใช้งาน สามสิบ วันเลย รวม แวต รวมอะไรมาราคาจะอยู่ที่เดือนละ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท ถ้าใครสนใจสมัครโปรตัวนี้ก็ให้คุณเติมเงินเข้ามาในซิม สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน แปดห้าหกสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวออกครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นโปรเน็ตไม่อั้นความเร็ว ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส สามารถใช้งานได้ไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณ สามสิบ วันเหมือนกัน แต่ราคาจะแพงกว่านิดนึงครับ รวม แวต รวมอะไรมาจะตกอยู่ที่เดือนละ ห้าร้อยเก้า บาท ใครสนใจสมัครโปร ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม ห้าร้อยเก้า บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน แปดห้าห้าสอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ สอง โปรเนี้ยเป็นโปรที่สามารถสมัครได้ทุกเบอร์นะครับ ขอให้เป็นซิมเติมเงินของ True จะเป็นเบอร์เก่าเบอร์ใหม่สมัครได้หมดเลย แต่ต่างกันตรงที่ว่าตัว สิบ เอ็ม บี พี เอส อ่ะมันจะเป็นโปรแบบต่อโปรให้อัตโนมัติ ในรอบต่อไปอ่ะคุณแค่เติมเงินรอไว้ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท พอครบรอบ สามสิบ วัน เดี๋ยวโปรมันจะตัดเงินต่อโปรให้คุณเองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องกดรหัสอะไรซ้ำแล้วไปอีก แต่ตัว ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส มันจะเป็นแบบสมัครรายครั้ง ถ้าคุณต้องการใช้งานต่อ คุณต้องเติมเงิน แล้วก็กดรหัสสมัครใหม่ซ้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง มันถึงจะใช้งานต่อได้ แต่ส่วนตัวระหว่าง สอง โปรนี้นะ ผมแนะนำตัว ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส มันจะคุ้มกว่า เทียบเน็ตเทียบราคามามันต่างแค่ ยี่สิบเจ็ด บาท แต่ได้เน็ตมันต่างกันเท่าตัว ถึงจะไม่ใช่โปรแบบต่ออัตโนมัติก็จริง แต่โปร สิบ เอ็ม บี พี เอส มันสามารถสมัครได้ตลอดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต่อให้คุณเลือกเป็นโปร ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส ไป แล้ววันหนึ่งโปรมันไม่มีถูกถอดออก คุณก็แค่เปลี่ยนไปสมัครเป็นตัว สิบ เอ็ม บี พี เอส แทน แค่นี้มันก็ใช้งานต่อได้แล้ว